สวัสดีค่ะ พบกันกับเซลล์ติ๋วนะคะ ที่โชว์รูมเจ๊คำปุ่นยูสคาร์สาขาที่ หนึ่ง ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะติ๋วก็จะมาแนะนำนะคะ Honda เอช อาร์ วี นะคะ ตัวนี้เครื่อง พันแปดร้อย ซีซี รุ่น เอส ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะคุณลูกค้า สำหรับตัวนี้นะคะ รถสวยเจ้าของมือเดียวค่ะ แถมไมล์วิ่งน้อยมากๆนะคะ วิ่งเพียงแค่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะ ใครที่สนใจนะคะ แวะเข้ามาดูรถสวยๆกันได้เลยที่โชว์รูมเจ๊คำปุ่นยูสคาร์ค่ะ คุณลูกค้าสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษค่ะ เพียงแค่ หกแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าผ่อนถูก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปีก็ได้นะคะ และยังฟรีนะคะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้คุณลูกค้าอีกด้วยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมกับติ๋วได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรข้างล่างหรือว่าจะแวะเข้ามาเยี่ยมชมในเพจ Facebook ก็ได้นะคะ ชื่อโชว์รูมรถมือสองเจ๊คำปุ่นยูสคาร์ค่ะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะฝาก เอส อาร์ วี คันนี้กันไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ